จากนวัตกรรมดีๆนะคะ ไปดูกับเรื่องราวดีๆกันบ้างที่ทางองค์กรมอบให้แก่สังคมไทยค่ะสำหรับเทปแรกนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูการมอบอาคารสื่อการเรียนรู้และรูปแบบจำลองของพระราชวังหลวงแห่งกรุงศรีอยุธยานะคะ ที่มอบให้แก่กรมศิลปากร เพื่อการบริหารจัดการมรดกโลก ภายใต้โครงการความร่วมมือของปตทสผในช่วง InShare ค่ะ
เป็นครอบครัวรวมเป็นสังคมรวมประเทศ
การบริหารจัดการแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม ถ้าจะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด จะต้องสร้างจุดเด่นและจุดขาย เพื่อดึงความสนใจผู้คนให้เข้ามาท่องเที่ยว เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์จากสถานที่จริง สัมผัสบรรยากาศจริง ทำให้คนที่มาได้เข้าใจ ได้ประสบการณ์ และยังได้ความทรงจำที่ดีด้วย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.มองเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ จึงรับเป็นเจ้าภาพจัดสรรงบบริหารจัดการจำนวนถึง เจ็ดสิบ ล้านบาท แบ่งโครงการออกเป็น สอง ระยะ ระยะแรกเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกรมศิลปากร มาช่วยกันคิดช่วยกันทำงานด้านอนุรักษ์มรดกโลกทางวัฒนธรรมให้ได้ตามเป้าหมาย หากคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย กำแพงเพชร และอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา นอกจากความงดงามทางสถาปัตยกรรม และโบราณคดีที่สัมผัสได้ด้วยตาแล้ว ยังมีส่วนร่วมกับกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ ผ่านเทคโนโลยีและสื่อในรูปแบบต่างๆ ช่วยเติมเต็มจินตนาการและสร้างความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกัน เริ่มกันที่ภาพการ์ตูนแอนิเมชันแนะนำอุทยานประวัติศาสตร์สำหรับเยาวชน และหนังสือภาพเชิงซ้อนของซากโบราณสถาน ป้ายรูปแบบสันนิษฐาน สาม มิติของโบราณสถาน ยี่สิบเก้า แห่ง และหุ่นจำลอง พร้อมอาคารคลุมในโบราณสถาน หก แห่ง ที่รวบรวมไว้ให้น้องๆ หนูๆ ได้ศึกษาหาความรู้กันอย่างไร้ขีดจำกัด ส่วนการดำเนินงานระยะที่ สอง ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นอาคารสื่อการเรียนรู้พระราชวังหลวงแห่งกรุงศรีอยุธยา และหุ่นจำลองสันนิษฐาน นำเสนอในรูปแบบสื่อวิดิทัศน์ เพื่อการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพระราชวังหลวง เสมือนเราพาย้อนกลับไปสู่ยุคกรุงศรีอยุธยากันเลยทีเดียว แถมยังได้เข้าใจเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้น ปตทสผ.เชื่อว่าการถ่ายทอดข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน ด้วยรูปแบบการนำเสนอที่ทันสมัย เพื่อบอกเล่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะช่วยหล่อหลอมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญ เกิดความรู้สึกหวงแหน ภาคภูมิใจ และช่วยการดูแลอนุรักษ์มรดกไทย ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลก สืบทอดสู่คนรุ่นหลังต่อไป เราพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศขึ้นมาโต้ลมหนาวสัมผัสความงามตามธรรมชาติบนดอยช้าง ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงรายกันค่ะ และเมื่อพูดถึงดอยช้างคงทำให้คุณผู้ชมหลายคนที่ชอบดื่มกาแฟ ได้นึกถึงรสชาติ กลิ่นหอมละมุน และความสดชื่นขณะดื่มกาแฟสดขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ กว่าจะได้กาแฟพันธุ์อาราบิก้าเมล็ดกาแฟคุณภาพเยี่ยมอย่างที่เห็นแบบนี้ ต้องให้ความใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตเลยค่ะ เริ่มจากการคัดสายพันธุ์กาแฟที่ดีต้องทนทานต่อโรคสนิม ดูแลง่าย และให้ผลผลิตสูง สำคัญที่สุดเกษตรกรผู้ปลูกจะต้องขายได้ราคา คุ้มค่ากับการที่ต้องลงทุนลงแรงไป
เราเริ่มตั้งแต่การแนะนำ เมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสมให้นะครับ รวมไปถึงนำผู้เชี่ยวชาญเรื่องกาแฟมา สอนอีกทีนึงนะครับว่าการที่จะปลูกกาแฟอย่างไร จึงจะได้ผลผลิตที่ดี จึงจะได้ผลผลิตที่ดีคุณภาพสูงตามที่ตลาดต้องการ ตัวอย่างที่นี่ที่ดอยช้างเนี่ย ก็มีเกษตรกรไม่น้อยเลยที่เข้ามาร่วมโครงการ แล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิต ขายผลผลิตให้เราได้อย่างดี
สามีภรรยาคู่นี้เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลีซอค่ะ ที่เห็นเขาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้ ก็เพราะว่าครอบครัวของเขาไม่ต้องมากังวลเรื่องรายได้ หลังต้นกาแฟที่ปลูกไว้บนที่ดิน ยี่สิบ ไร่มีอายุครบ สาม ปี ก็เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว
กาแฟนี่เป็นรายได้หลักของครอบครัวไหม
ค่ะ
ครับผม
รายได้หลัก
ไม่ต้องทำอาชีพอื่นนอกจากปลูกพืชหมุนเวียนอย่างอื่น
ครับผม
ค่ะค่ะใช่
ครับ
อยู่ได้
อยู่ได้ครับ
อยู่ได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้ยี่สิบสองบาทครับ
ยี่สิบสองค่ะ
ครับ ปีละครั้งครับผม
คือทยอยทยอยเก็บไปเรื่อย
เดือนไหนเดือนเดือนเดือนไหนตุลาไอเดือนพฤศจิกายนมาเก็บใช่ไหม
เริ่มเก็บ
ๆเริ่มเก็บพฤศพฤศจิกาถึงมีนาค่ะ
โดยอากาศที่เย็นอุณหภูมิเฉลี่ย สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสแบบนี้ ยิ่งทำให้ต้นกาแฟอาราบิก้าเจริญเติบโตได้ดี ออกผลผลิตปีปีหนึ่งจำนวนมากค่ะ โดยมี ซี พี Retailing บริษัทในกลุ่ม ซี พี All เป็นผู้รับซื้อเมล็ดกาแฟจากเกษตรกร แล้วนำมาผ่านกระบวนการคัดคุณภาพล้างทำความสะอาด เพื่อให้ได้วัตถุดิบชงกาแฟสด จัดส่งมาจำหน่ายที่ร้าน All Cafe ภายในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และที่ร้านกาแฟมวลชน ซึ่งเป็นร้านกาแฟสร้างอาชีพต้นแบบอีกด้วย
เราจะทำตัวเป็นเหมือนช่องทางจำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกร เพื่อพี่น้องเกษตรกรจะได้มี ตลาดที่จะนำสินค้าตนเองไปขายได้ และเมื่อท่านเกษตรกรเหล่านั้นสามารถขายสินค้าได้เนี่ยก็จะทำให้สินค้าเกษตรเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้น เนื่องจากมี ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าเกษตรได้ง่ายขึ้น
ส่วนการดูแลสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศของป่าดอยช้าง อยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบของทีมงาน ซี พี Retailing โดยได้จัดสร้างโรงงานบำบัดน้ำเสียแยกกากเมล็ดกาแฟอย่างมีมาตรฐานครบวงจร เพื่อให้ผืนป่าบนดอยช้าง คงสภาพความเป็นธรรมชาติอันสมบูรณ์เอาไว้ เพื่อให้ต้นกาแฟอาราบิก้าได้อาศัยร่มเงา ออกผลเมล็ดกาแฟชั้นดีคุณภาพเยี่ยม มาสู่มือผู้บริโภคกันต่อไปค่ะ
เอาละค่ะ InnoLife นะคะ เปิดความคิดสกิดไอเดียวันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวันที่ หก เมษายน ช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ